ราศีพฤษภเน้นความอดทนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพฤษภครับ คลิปนี้สรุปดวงประจำสัปดาห์วันที่ 27 ถึง 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็เรามาดูภาพรวมในช่วงนี้นะครับนะภาพรวมในช่วงนี้คือนะฮะให้เน้นเรื่องความอดทนนะครับนะแล้วก็การตั้งเป้าหมายใหม่ๆนะฮะแล้วก็ความเข้าใจในตัวอารมณ์ของตัวเองด้วยนะฮะคุณอาจจะต้องเชิญกับบททดสอบนะฮะหลายๆด้านนะครับนะที่จะเป็นบทพิสูจน์ความมุ่งมั่นของตัวเรานี่เองนะฮะแล้วก็พิสูจน์ความแข็งแกร่งของจิตใจนะครับนะฮะแต่การรับมือด้วยความสงบนะฮะด้วยสตินะฮะจะทำให้ผ่านพ้นตัวปัญหาเหล่านี้ไปได้นะครับนะแล้วเราก็มาดูในเรื่องของการงานนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะคุณจะได้เริ่มการงานด้วยการถูกกระตุ้น มีแรงผลักดันนะฮะที่จะส่งเสริมนะฮะให้เรื่องของการงานเนี่ยมีความก้าวหน้านะครับ มีการทำงานหนักอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งจะเกิดการยอมรับจากบุคคลรอบข้างนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับสำหรับการระดมไอเดียระดมสมองระดมความคิดนะครับ เข้ามาเขาเรียกว่าช่วยกันทำงานในทีมนะครับทำงานกับกลุ่มเพื่อนนะฮะในที่ทำงานนะครับ ก็จะเป็นผลดีมากนะครับ แล้วก็นะฮะหากต้องหางานช่วงนี้ก็ต้องพยายามให้มากขึ้นนะครับนะถึงจะได้งานที่มีความสมน้ำสมเนื้อกลับเข้ามานะครับนะมาดูในเรื่องของการเงินนะฮะการเงินในช่วงนี้จะเติบโตนะครับ เรียกว่ามั่งคั่งเลยทีเดียวนะครับนะก็เป็นเงินที่เกิดจากความอดทนขยันของเรานั่นแหละนะครับนะเป็นสิ่งที่รางวัลที่เราได้ฝ่าฟันมันนะครับ แล้วก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นตามมาเช่นกัน ตรงนี้ก็ต้องวางแผนเจียดเงินไว้เป็นทุนรอนเอาไว้บ้างนะครับนะอย่าเพิ่งไปใช้หมดนะครับนะต่อไปในเรื่องของความรักนะฮะความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักนะครับอาจจะเกิดจากการออกไปพบปะผู้คนนะครับ หรือพบปะทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็จะเจอเรียกว่าคนถูกใจเข้ามาในช่วงนี้นะครับนะในส่วนของด้าน ที่เจอในโซเชียลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับต้องศึกษาดูแลดูใจกันให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจคบค้ากันนะครับนะ ก็เพราะว่ามันมีในเรื่องของสแกมเมอร์การหลอกลวงอะไรเต็มไปหมดเช่นกันนะแต่ก็มีคนดีๆก็อยู่ในนั้นเช่นกันก็ต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไปด้วยนะครับนะเป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะครับ การแสดงความรู้สึกนะฮะ การมอบคำพูดดีๆนะครับการให้กำลังใจกันเนี่ยนะครับด้วยกิริยาท่าทางความอบอุ่นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะฮะ ก็ในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะฮะ ความรักก็จะเรียกว่า ราบรื่นแล้วก็ชื่นมื่นกลมกลืนมากขึ้นนั่นเองนะครับนะ ส่วนในเรื่องสุขภาพครับโดยรวมก็แข็งแรงดูดีเลยนะครับนะแต่อย่างไรก็ตามควรหาเวลาที่จะพักผ่อนนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างรีแลกซ์ตัวเองบ้างนะครับนะ ฮะ ส่วน คำแนะนำเพิ่มเติมในช่วงนี้นะฮะ ก็พยายามรับฟังคนรอบข้างให้มากขึ้นนะ ควรใช้ความคิดของผู้อื่นเนี่ยเข้ามาประกอบการตัดสินใจเราด้วยจะทำให้ตัวเราเนี่ยมีมุมมองในการตัดสินใจที่ เรียกว่า ถูกต้อง ได้กว้างขวางขึ้นนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อไปนะครับเป็นการ เชื่อมั่นในตัวเองในการตัดสินใจเพื่อที่จะ เรียกว่าเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ ที่มันท้าทายเนี่ย นะครับก็ ให้มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะ แก้ไขปัญหากับสถานการณ์นั้นๆนะครับอย่าไปกลัวนะครับอย่าไป เรียกว่า เลี่ยงปัญหานะครับก็แก้ปัญหาด้วยความมั่นใจนะครับอาจจะฟังความคิดเห็นจาก ผู้คนบุคคลที่เรานับถือนะครับนะก็สามารถที่จะ ทำการ คลี่คลาย สิ่งที่ท้าทายเรานั้นลงไปได้นะครับนะ ต่อไปนะครับ ให้ความสำคัญกับงานนะครับที่ มันจรรโลงจิตใจของตัวเองนะครับมากกว่าการที่จะต้องเอาใจเราไปใส่กับ คนอื่นนะครับคืออาจจะ งดเว้นงานที่ เขาเรียกว่า ทำให้คนอื่นพอใจนะครับตอนนี้ต้องมาดูแลในเรื่องของจิตใจตัวเองด้วยนะครับนะ งานที่ ตรงกับความชอบของเราเนี่ยนะครับ มันจะเป็นงานที่ส่งเสริมเราในช่วงนี้นะครับนะ ก็ตอนนี้จะ มีคำแนะนำในเรื่องของการไหว้พระสวดมนต์นะครับก็ พลังงานสะอาดจะเกิดขึ้นจากการไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธินะครับนะ ก็แนะนำให้ ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ไหว้ พระพิฆเนศนะครับแล้วก็ไหว้ พระแม่ลักษมีด้วยนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของการงานและการเงินนะครับนะฮะแล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของ ความมั่งคั่งนะครับนะ ต่อไปเป็นเรื่องเลขของมงคลนะฮะก็จะมีเลขมงคลเนี่ย2 4 5 6นะฮะแล้วก็เลขที่ควรเลี่ยงคือ18นะครับสีมงคลคือฟ้าน้ำเงินแล้วก็เขียวอ่อนนะครับสีที่ควรเลี่ยงคือสีม่วงนะฮะ วันมงคลคือวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ ส่วนวันที่ติดขัดคือวันเสาร์นะฮะ นี่ก็เป็นสรุปดวงทั้งหมดของเพื่อนๆนะฮะชาวราศีพฤษภครับนะครับก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีและก็ มีความร่ำรวยกันในสัปดาห์นี้นะฮะ ก็อย่าลืมตัวผลิตภัณฑ์จากผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับมีตั้งแต่ของแบรนด์วีต้านะครับแบรนด์วีต้า วิตามิน A นะครับ วีต้าเบอร์รี่นะครับมีวิตามิน A สูงแล้วก็มีวิตามิน E ช่วยในเรื่องสายตานะครับแล้วก็มี ซิงค์ช่วยในเรื่องของ ภูมิคุ้มกัน ครับแล้วก็มีตัว เอนโทไซยานินนะครับช่วยในเรื่องของตัว เขาเรียกว่าการต้านทานอนุมูลอิสระหรือว่าต้านการอักเสบนั่นเองนะครับอันนี้ใครที่มีตาแพ้แสงพร่ามัวนะฮะก็สามารถ ใช้ตัวนี้ช่วยได้เช่นกันนะครับนะ ก็ทานวันละขวดนะครับก็ จะมีอาการที่ เขาเรียกว่าช่วยในการที่จะ ถนอมสายตาจากการที่เราดูมือถือเยอะนะครับนะ ดูหน้าจอเยอะ คอมพิวเตอร์เอ่ยมือถือเอ่ยหรือว่าแสงไฟต่างๆเอ่ยนะครับก็มีผลต่อดวงตาเราทั้งนั้นนะครับปวดตาแพ้แสงตาพร่านะครับ แล้วก็ มีตัวชาเขียวนะครับ มีสาร คาเทชินนะครับเป็นชาเขียวจากญี่ปุ่นมีสารคาเทชิน เนี่ยเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของการดึงไขมันออกจากร่างกายได้นะครับ นะฮะ ก็ชงง่ายนะครับหอมละมุนนะครับ ไม่ฝาดนะฮะไม่ฝาดเหมือนชาที่เราอาจจะเคย ทานนะครับอันนี้ นะฮะ ก็เป็นชาเขียวจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเมืองยาเมะนะฮะ ต่อไปนะครับ เป็น คอลลาเจนนะครับคอลลาเจนของ เนเจอร์กิฟผู้ชายทานได้เลยผู้หญิงก็ทานดีนะครับนะฮะทำให้ผิวเรากระจ่างใสมีออร่านะครับ ไปพบปะผู้คนนะครับ ไปเจรจาการค้านะครับ ไป ออกเดทนะครับทำให้ผิวเราเปล่งปลั่งมีออร่าก็มีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมฮะนะฮะ ก็ เป็นกาแฟคอลลาเจนนะครับ ได้ทั้งกาแฟได้ทั้งคอลลาเจนนะฮะกินกาแฟแล้วได้คอลลาเจนด้วยจะดีมากนะครับนะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์นะครับที่มีมาตรฐานทั้งเบอร์ 5 และมอก.รองรับนะฮะก็ 2 ยี่ห้อนี้เลยครับ Haier และ Hisense นะฮะ ก็เป็นแอร์ที่ราคาถูกมากนะครับ ราคาคุ้มค่าสบายกระเป๋าเลยนะครับอยากแนะนำนะครับอยากแนะนำจริงๆนะฮะ ยังไงตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ในรายการนะครับไปกดที่ตะกร้าหรือกดใน ลิงก์ใต้คลิปเหล่านี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ